กินเที่ยวง่ายๆ สบายสบายสไตล์ปู ธนนท์
อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน
สวัสดีค่ะ วันนี้กินเที่ยวง่ายๆ สบายๆ สไตล์ปูธนนท์จะแนะนำให้ทุกท่านได้มารู้จักกับวัดช้าง วัดช้างแห่งนี้อยู่ที่หมู่หนึ่ง บ้านศาลาดิน ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอ่างทองมานะคะ สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เหตุที่ชื่อวัดช้างก็เพราะว่าในสมัยนั้นสมเด็จพระนเรศวรได้ทรงยกทัพช้างมาพักแรมที่นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ปูธนนท์จะพาทุกๆท่านมาเดินชมวัดกันนะคะ และเราก็มาหยุดอยู่หน้าวิหาร ตามประวัติในวิหารแห่งนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตนะคะ เดี๋ยวพวกเรามาชมด้านในกันเลยค่ะ จากก้าวแรกที่เปิดประตูเข้าไปนะคะ เราจะได้รับรู้ถึงกลิ่นอายของความเก่าแก่ในสมัยนั้น และความงดงามของพระพุทธรูปและหลวงพ่อโตซึ่งสูงตระหง่านอยู่ภายในวิหารค่ะ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่มาก และวิจิตรการตาไปด้วยภาพเขียนฝาผนัง ซึ่งเป็นการเขียนเรื่องราวของพุทธชาดกในชาติต่างๆของพระพุทธเจ้าค่ะ และในวิหารแห่งนี้ยังมีภาพถ่ายของพระอุปัชฌาย์ปลื้มวัดช้าง ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปที่สามของวัดนี้ด้วยค่ะ วิหารแห่งนี้ถึงแม้จะไม่ได้ใหญ่โตอลังการมากมาย แต่ก็ครบถ้วนสมบูรณ์ ในทั้งพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า และความสวยงามของหลวงพ่อโตในวิหารค่ะ ยิ่งเวลาเราได้มองภาพฝาผนัง ดุจตัวละครต่างๆในภาพวาดมีชีวิตชีวาขึ้นมา ทำให้เราได้เห็นถึงอรรถรสในภาพวาดต่างๆของแต่ละภาพด้วยค่ะ พี่ปูธนนท์ของเราใช้เวลาอยู่ในพระวิหารหลวงพ่อโตแห่งนี้นานเลยค่ะ จนทีมงานต้องเรียกบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปกันต่อนะคะพี่ เมื่อออกมาจากวิหารหลวงพ่อโตแล้ว เราก็จะได้มาพบกับเรือยาวค่ะ เรือยาวลำนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะทำมาจากต้นตะเคียนทั้งต้น เป็นต้นตะเคียนทองค่ะ ซึ่งเรือลำนี้สร้างมาเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง บรรจุฝีพายทั้งหมด ห้าสิบสี่ ฝีพาย ในสมัยนั้นเรือลำนี้มีชื่อเสียงมาก เรือลำนี้ชื่อเรือเทวีนันทวัน สร้างจากต้นตะเคียนทองทั้งต้น เรือลำนี้ได้รางวัลชนะเลิศ สาม ปีซ้อน ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ณ ปัจจุบันนี้เรือไม่ได้ถูกใช้งานแล้ว และเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้ลูกให้หลานได้ดูในวัดช้างแห่งนี้ค่ะ ดูพี่ปูจะสนใจเรือลำนี้มากนะคะ เดินไปเดินมาอยู่หลายรอบ เดินตั้งแต่หัวจดท้าย ก็ยังไม่ออกมาจากเรือลำนี้สักที เอามือลูบๆคลำๆอยู่เป็นเวลานานเลยค่ะ สุดท้ายพี่ปูบอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นเรือลำไหนที่เป็นเนื้อตะเคียน แล้วก็สวยสมบูรณ์แบบเท่ากับเรือลำนี้เลย ซึ่งก็น่าจะเป็นเรืออีกลำหนึ่งที่สวยที่สุดในประเทศไทยที่ยังสมบูรณ์แบบและทำจากเนื้อต้นตะเคียนทองทั้งต้น หนึ่งเดียวในไทยค่ะ ได้เวลาที่ต้องกลับแล้ว แต่พี่ปูธนนท์ก็ยังไม่ลืมที่จะมอบขนมจีนอร่อยๆให้กับพี่ผู้ชายคนนี้ คนที่คอยดูแลวัด คอยกวาดใบไม้เศษขยะให้กับวัดค่ะ ขอให้ทานให้อร่อยนะคะพี่ชาย แล้วพี่ปูก็เดินขึ้นรถค่ะ แต่ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว เริ่มหิวแล้ว พี่ปูเลยบอกว่า เดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันแถวนี้ก็ได้ กินแบบง่ายๆ สบายๆ สไตล์ปูธนนท์กันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าแถวนี้จะมีอะไรให้เราทานกันบ้าง เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน ขับรถออกมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าประตูวัดชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวธีรพร เดี๋ยวเรามาแวะทานกันเลยนะคะ เข้ามาในร้านกลิ่นก๋วยเตี๋ยวหอมฟุ้งเลยค่ะ ก็เลยต้องไปดูว่าเขามีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง เจอพ่อค้ากำลังลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ ลีลาพ่อค้าก็ไม่เบาเลยค่ะ ก็เลยถามว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยละกี่บาท พ่อค้าบอกว่าแค่ยี่สิบบาทครับ เราก็เลยตกใจ ยี่สิบบาทแล้วมันจะอิ่มเหรอคะ พ่อค้าบอกว่าเดี๋ยวลองดูครับว่าจะอิ่มหรือเปล่า มายืนดูพ่อค้าทำก๋วยเตี๋ยว พ่อค้าก็คงจะเขินๆอยู่บ้างค่ะ แต่พี่เขาก็รับปากเลยว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่นี่อร่อยเด็ดสุดเป็นเมนูที่แนะนำเลย ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวเราก็มาแอบส่องเมนูที่ร้านกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ราคาอาหารตามสั่งแค่ สามสิบบาท ส่วนเมนูก๋วยเตี๋ยว ยี่สิบบาททุกอย่างค่ะ ราคาแบบมีมิตรภาพจริงๆ ส่วนถั่วเขาก็คั่วเองใหม่ๆทุกวันนะคะ ตอนนี้พี่ปูเรารอแล้วค่ะ เอาละค่ะ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยแรกเส้นใหญ่ต้มยำมาแล้วจ้า พี่ปูบอกว่าดูจากสีสันและก็ปริมาณนี้โอเคเลยค่ะ ยี่สิบบาทนี่อิ่มแน่นอน สีก็สวยน้ำก็หอม เดี๋ยวเรามาลองชิมลองทานไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ คำแรกที่เข้าปากจะเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างคะพี่ปู โอเคไหมคะ พี่ปูบอกโอเคครับ อร่อย น้ำหอม ถั่วหอม ยกนิ้วให้เลยครับผม กินไปกินมาพี่ปูบอกว่าอยากลองสั่งข้าวอีกสักหนึ่งจานค่ะ โอ้โห ก็เลยได้เป็นกะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะคะ จานที่สองค่ะ พี่ปูอยากลองค่ะ ทั้งๆที่ก๋วยเตี๋ยวก็เยอะแล้วนะคะ พี่ปูบอกว่ามาแล้วก็ต้องลองให้หมดค่ะ เห็นพี่ปูทานข้าวแล้วก็หิวค่ะ แต่เดี๋ยวทำหน้าที่ตากล้องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ จานนี้กะเพราหมูกรอบไข่ดาว สามสิบห้าบาท เป็นยังไงบ้างคะพี่ปู โอเคไหมคะ ลองชิมดู พี่ปูบอก อือหือ โอเคเลยครับ ยกนิ้วให้ อีกรอบนึงจ้า อย่าลืมนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวธีรพรหน้าวัดช้าง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ใครผ่านไปผ่านมาแวะชิมได้เลยค่ะ พี่ๆเขาใจดีมากๆจ้ะ
กินเที่ยวง่ายๆ สบายสบายสไตล์ปูธนนท์
สุดท้ายนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องปูธนนท์
น้อมกราบหลวงพ่อกราบไหว้ขอบารมีกราบหลวงพ่อกวยโชคดีณวันนี้ที่วัดโคสิตาราม
ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ